ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือภาพของการทำกิจกรรมเพื่อช่วยในการเยียวยาจิตใจของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง ไปร่วมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่พร้อมๆกันเลยครับ อ่าพี่แคทสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวขอร่วมพูดคุยหน่อยตอนนี้กำลังสนุกอยู่เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านโน้นดีกว่านะคะ
อ๋อครับผมเชิญครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพบแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับเป็นรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะครับของทางสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีนะครับพี่แคทหรือว่าพี่ณัฐิยาทองศรีเกตสวัสดีครับพี่แคทครับ
<clears throat> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันเพื่อทำความรู้จักกับทางสมาคมให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ถ้าเราเดินไปนี่จะเป็นส่วนไหนครับพี่
ค่ะ ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นที่พักของเด็กอ่อนนะคะ
อ๋อครับ
หรือเรียกว่าเนอร์เซอรี่อะนะคะ
แล้วตึกด้านหลังที่กิจกรรมที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนี่เป็นตึกอะไรครับ
ตรงนี้เป็นอาคารโสมสวลีนะคะ
ครับผม
ด้านบนจะเป็นที่พักของสมาชิก ด้านล่างก็จะเป็น เราเรียกว่าลานอเนกประสงค์ใช้สำหรับทานข้าว แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆอะค่ะ มีกิจกรรมต่างๆก็จะมาทำที่นี่
อื ม
อย่างเช่นเมื่อกี้นี่นะคะ
ครับผม
จะเป็นของ เอ่อ วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณของกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับผม
มาจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมือเท้าปากได้ค่ะ
นะครับเพราะงั้นในในการเลี้ยงดูทั้ง เยาวชนที่เป็นคุณแม่แล้วก็รวมไปถึงลูกๆที่จะเกิดตามมาก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษเรื่องของความสะอาดด้วยก็จะใช้ลานนี้เป็นกิจทำกิจกรรมหลักเลยนะครับพื้นที่อื่นมีส่วนไหนที่
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แบ่งพื้นที่ยังไงครับ
ที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของบ้านพักฉุกเฉินนะคะเราจะเห็นว่าด้านซ้ายมือด้านหลังเนี่ยนะคะจะเป็นตึกห้าชั้น
ครับ ครับผม อืม ตรงนี้ ครับผม ครับ
นะคะ จะเป็นข้างล่างจะเป็นออฟฟิศที่ทำงานของเจ้าหน้าที่
อืม
ส่วนชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ก็จะเป็นที่พักของ สมาชิก ส่วนชั้นห้าก็จะเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่
ครับผม
ส่วนด้านล่างอีกห้องหนึ่งเนี่ยเราแบ่งทำเป็นของศูนย์กนิษฐนารีอะค่ะ
อืม
ศูนย์กนิษฐนารีเราทำช่วยเหลือ เอ่อ ผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหาที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
อ๋อครับผมเป็นศูนย์รับแจ้งนะครับทุกอย่างได้
ค่ะ ค่ะ แล้วเรามีห้องสอบค่ะ
ประสานงานได้
ห้องสอบพยานเด็กอะค่ะ
อืมครับผมก็แสดงว่านอกนอกเหนือจากการที่ช่วยเหลือนะครับ น้องๆเยาวชนแล้วก็ยังมีส่วนที่ช่วยดูแลในเรื่องของสังคมด้วยติดต่อประสานงานได้ด้วย
ค่ะ ค่ะในเรื่องของกฎหมายด้วยค่ะค่ะ
นะครับเอาว่าในแต่ละปีเนี่ยน้องๆเยาวชนที่เข้ามา อยู่ในการดูแลของทางสมาคมเนี่ยมากน้อยสักแค่ไหนครับพี่
เอาปีที่แล้วนะคะก็มีอยู่ร้อย
อ่าครับ
ร้อยกว่าคน ในจำนวนนี้จะมีน้องๆเขาที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ
ร้อยกว่าคน ครับ
จะมีอยู่จำนวน สิบห้าถึงยี่สิบ รายอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ จะเป็นเด็กอยู่ สิบห้า ราย
ครับเด็กในที่นี้นี่อายุสักเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้ว เด็กในที่นี้ก็ความหมายของคำว่าเด็กก็คือต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่ปีที่แล้วเรารับไว้ที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์อายุน้อยที่สุดจะ สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปีอะ
ค่ะ ช่วงที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ สิบเอ็ด ปีค่ะ
นี่คือต่ำสุดเท่าที่เคย
ที่เคยพบมาใช่ค่ะค่ะ
ให้การดูแลที่เคยพบมา
ใช่ค่ะ
แล้วทางศูนย์เองทางสมาคมเองนี่ช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจเยียวยาเขายังไงบ้างครับเวลารับรับเข้ามาในสมาคมเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ในกรณีของของเด็กนะคะ ดูแลฟื้นฟูทั้งในเรื่องของกิจกรรมนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางด้านกายจิตสังคมอะค่ะ
อืม
ทางกายก็จะดูแลในเรื่องของการฝากท้อง การดูแลสุขภาพนะคะ
ครับผม
จนกระทั่งคลอด ส่วนสุขภาพจิตจะมีการประสานงานกับโรงพยาบาลจิตแพทย์เด็กนะคะ
อืม
ที่จะทำดูแลตรงนั้น
ครับ
แล้วก็รวมทั้งของเราเองเนี่ยมีนักจิตวิทยาคลินิกทำนะ
ที่ประจำอยู่ที่นี่
ที่ประจำที่นี่ด้วยค่ะ ในเรื่องของการประเมินประเมินสภาพจิตใจเด็ก
ครับ อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะส่งพบจิตแพทย์ในตรงนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลครรภ์ การดูแลบุตรที่จะออกมาข้างนอกนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงการบริบาลทารก อะไรหลายๆเรื่องที่จะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ
ส่วนใหญ่เด็กๆที่มาอยู่ที่เนี่ยครับคือเข้ามาด้วยความสมัครใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พามาครับ
ทั้งสองอย่างค่ะ
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่สมัครใจถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่พามา หรือว่าองค์กรใดๆก็ตามที่ส่งมานะคะ
อืม อืมแล้วเขารู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
รู้จักหลายทางค่ะอย่างเช่นผ่านเอ่อทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
ทางทีวี
อืม
แล้วก็สถิติที่ที่เยอะนะคะเอ่อส่วนใหญ่เราก็จะอ่านนิตยสารนะคะ ชีวิตจริงชีวิตรักอะไรพวกนี้
แล้วแรกๆที่เขาเข้ามาอยู่เขารู้สึกยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกแรกที่เด็กมาอยู่นะคะ ก็เขาจะรู้สึกเหงา
อืม
ค่ะ ก็เขา
เพราะว่าที่นี่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถอยู่ด้วยได้
อยู่ช่วงระหว่างปรับตัวค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่คุณแม่มาเยี่ยม
ครับ
นะคะ ที่ที่นี่เป็นที่พักของผู้หญิงคุณแม่สามารถมาค้างกับลูกได้บ้าง
อ๋อคุณแม่มาค้างได้อืมแต่ว่าวันแรกๆช่วงแรกๆคือเขาต้องอยู่ที่นี่ด้วยตัวเขาเองก่อน
ค่ะ ค้างได้ ใช่ค่ะ ก็จะรู้สึกเหงานิดนึง
อืม
ช่วงระหว่างปรับตัวที่จะเข้ากับเพื่อนรู้จักเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมเคยมีแบบว่ามาอยู่ช่วงแรกๆแล้วเหงามากจนจนสภาพแย่กว่าตอนที่รับเข้ามาไหมครับ
มีบ้างค่ะ แต่ก็น้อย แต่ส่วนใหญ่เราจะประสานกับผู้ปกครอง
อืม
ถ้ามีอยู่บางรายที่ถ้าเกิดอาการแย่ลงหรือว่าเหงามากๆ ก็จะประสานกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองอาจจะรับกลับไปพักที่บ้านก่อน เพื่อให้เขาสบายใจช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาพักใหม่ก็มีค่ะ
ครับ อืมในการตั้งครรภ์ก็คือประมาณสักเก้าเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลารับเด็กเข้ามาอยู่ในการดูแลปั๊บเราเราวางแผนเก้าเดือนตรงนี้ให้เขายังไงครับ
ช่วงแรกก็คงจะในเรื่องของความพร้อมทางด้านจิตใจก่อน เพราะเด็กอายุน้อยๆนะคะ
ครับ
ซึ่งเขายังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ พอตั้งครรภ์มาปุ๊บเนี่ย บาง บางคนเนี่ยเขา เขาจะตกใจ
อืม
ตกใจแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของ เอ๊ะ เวลาจะคลอด หนูจะเจ็บไหม หนูจะยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเรื่องความกลัว ให้เขาลดความกลัวลงในตรงนั้นน่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เตรียมสภาพจิตใจให้เขาพร้อม
ครับ
ในเรื่องของที่จะดูแลลูก ดูแลครรภ์ช่วงนี้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงเอ่อ
ครับ
เราเดินมาถึงที่หน้าคลินิกผู้หญิงแล้วนะคะ คลินิกหรือว่าเนอร์เซอรี่ที่
อืม
เอ่อ รับเลี้ยงน้องหลังคลอดนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูด้านในนะ
เอาละครับ เดินเข้ามาถึงด้านในแล้ว ส่วนแรกนี่ดูเหมือนจะเป็นสนามเด็กเล่นหรือเปล่าครับ มีของเล่นเยอะเลย
ตรงนี้จะเป็นห้องกิจกรรมของน้องเล็กๆเขาอะค่ะจะมีของเล่นอะไรที่เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของเขาอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม ครับแล้วมีด้านนู้นกับด้านนี้ด้วยโดนน้ำท่วมไป
เดี๋ยว ด้านนี้จะมีน้องเล็กๆเขาพักอยู่อะค่ะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูนะคะ
ครับผม อ๋อเป็นเหมือนเนอร์เซอรี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม
แม่มีปัญหาสุขภาพจิตก็ทำร้ายลูกตลอด
นานๆมีญาติๆมา
คุณแม่ก็จะไปรักษา
อืม
คนโน้นก็เหมือนกันนะคะ คนโน้นเนี่ยร้องไห้อะอ่าใช่ลูกครึ่งอยู่นั่นนะ
ที่ร้องไห้อยู่เหรอทำไมครับ อันนี้เด็กเล็กจริงๆ
ค่ะ เล็กจริงๆ เพราะว่าพอเขาโตแล้วเขาจะแกล้งน้องเนี่ย เขาจะเดินไปแหย่ตามเตียง
อ่าเข้าใจละ
ค่ะ
ก็จะมีน้องๆอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ปกติอยู่กี่คนครับห้องนี้
ประมาณ สิบสี่ คนนะคะสิบสี่
สิบสี่คนนะครับ
ใช่
อย่างนี้เดี๋ยวถามพี่แคทหน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดในกรณีที่น้องที่เราทำการดูแลอยู่ที่สมาคม
ค่ะ
คลอดลูกออกมาแล้ว ปกติเราจะให้การให้คำแนะนำหรือให้การดูแลยังไงบ้างครับ
ก็บางคนมีเหมือนกันนะคะ บางรายที่เขาไม่สามารถที่จะ เอ่อ รับลูกไปเลี้ยงได้ทันที
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ มีเหมือนกันค่ะ ก็จะแนะนำเป็นสองทาง ทางแรกก็มีในเรื่องของการฝากชั่วคราวนะคะ
อืม
สาม เดือน หก เดือน แล้วก็มีระยะเวลาที่จะต้องมาเยี่ยม
ครับ
เอ่อ ทางเลือกที่สอง ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเราแนะนำทางเลือกที่หนึ่งแล้ว เขาบอกว่าหนูไม่มีความสามารถจริงๆ หนูอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ก็จะทางเลือกที่สองก็คือการทำ adoption คือยกให้สถานสงเคราะห์ โดยการ เอ่อ ที่นี่จะเป็นสื่อกลางในเรื่องของการทำ adoption ก็เด็กจะไว้ที่นี่ชั่วคราวอะค่ะ
อืม ครับผม สามเดือนหกเดือนนี่บังคับไหมครับว่าจะต้องมา มาเยี่ยมทุกเดือนหรือว่ามาทุกสองอาทิตย์หรือยังไงครับ
ก็จะมีข้อตกลงกันล่ะค่ะว่า เอ่อ ต้องมาเยี่ยมลูกอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีการทิ้งลูกไป สาม เดือนไม่มาเยี่ยม เราก็จะทำ เอ่อ ในกระบวนการสังคมสงเคราะห์นะคะ จะมีการติดต่อผู้ปกครอง มีการลงมาเยี่ยมบ้านค่ะ ถ้าเกิด
อืม
เอ่อ มีปัญหาเราไม่สามารถติดต่อผู้ปกครองได้ เยี่ยมบ้านก็ไม่เจอ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ใน ในกระบวนการนี้นะคะ เด็กที่ ที่ฝากไว้ชั่วคราวก็จะมีการ เอ่อ เรียกว่าส่งให้สถานสงเคราะห์ของรัฐอะค่ะ
แล้วหลัง ๆ นี่ในส่วนของที่ต้องยกให้กับทางสถานสงเคราะห์นี่เยอะขึ้นทุกปี ๆ ไหมครับ?
เอ่อ ช่วงหลังนี่ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะ
น้อยลงใช่ไหม?
พูดถึงขายน้อยลง เพราะว่าเราทำในเรื่องของ
อืม
เอ่อ พยายามที่จะทำให้เขาเลี้ยงลูกได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
อืม
แล้วก็เราจะมีโครงการเกี่ยวกับเด็กที่ต้นทุน เราจะมีโครงการต้นทุนชีวิตอะนะคะให้เด็กเลี้ยงลูกไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วย
ครับผม อืม
คือจะเรียนกศนที่นี่อะค่ะ
ครับ
เอ่อ หก วันเลี้ยงลูก แล้วก็ หนึ่ง วันเรียนหนังสือ
อืม
ค่ะ
ก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับเพื่อให้ลดปริมาณของคนที่จะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นำ นำลูกของเขาเองเนี่ยมาไว้ให้กับสถานสงเคราะห์นะครับให้มีปริมาณน้อยลง
ใช่ค่ะใช่
น้อยลงในทุก
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆปี นะครับ พี่แคทครับ อยากรู้เหมือนกันว่าการที่วัยรุ่นหญิงคนหนึ่งนะครับตั้งครรภ์แล้วก็เลือกที่จะเก็บลูกเอาไว้ พี่แคทมองว่าเป็น จริง ๆ แล้วแบบนี้มองว่าเป็นปัญหาของสังคมไหมครับ?
ไม่นะ
อืม
ถ้าถามว่าจากการทำงานเนี่ยดีใจด้วยซ้ำที่เด็กเก็บลูกเอาไว้เพราะว่ามันหมายถึงความรักความผูกพันของเขานะ
ครับ อืม
ที่เด็กออกมาแล้วก็ เอ่อ เราไม่ได้ทำงานเฉพาะกับเด็ก เราทำงานกับครอบครัวด้วย
ครับ
ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งตัวเด็กที่เป็นแม่นะคะ แล้วก็ตัวคุณตาคุณยายเนี่ยยอมรับตัวเด็กด้วย แล้วก็ เอ่อ เด็กที่คลอดออกมาเด็กเล็ก ๆ เนี่ย เขาจะได้รับความรักความอบอุ่นเต็มที่นะคะ ตรงนั้นน่ะ
อืม แต่ใน ใน ในทางกลับกันก็จะมองว่า ก็อาจจะต้องเกิดสถานสงเคราะห์ หรือว่าในส่วนของสมาคมแบบนี้เกิดขึ้นเพื่อรองรับกับปัญหานี้ แต่พี่แคทมอง มองว่ามันไม่ได้สวนทางกันใช่ไหมครับ?
คือมัน มัน มันไม่เชิงหรอกค่ะ เพราะว่ามัน
ครับ
มันเป็นอยู่สองทาง ถ้าเด็กท้องออกมาเนี่ย
อืม
หนึ่ง เอ่อ ครอบครัวไม่ยอมรับ แนะนำให้เอาเด็กออก
อืม
สอง ครอบครัวยอมรับที่จะ เอ่อ ให้ลูกท้องต่อไป แล้วก็คลอดออกมา แล้วก็ยอมรับที่จะเลี้ยงหลาน
ครับ
ซึ่งข้อที่สองเนี่ยมัน มันจะดูดี
อืม
มาก เพราะว่าตัวเด็กเองที่คลอดออกมา ชีวิตชีวิตหนึ่งเขาได้รับการต้อนรับจาก เอ่อ ตัวคนที่เป็นแม่ แล้วก็ตัวตาตัวยายที่จะเลี้ยงดูเขาในครอบครัว
ครับ
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าพอหลังจากคลอดแล้วหลังจากนั้นน่ะจะวางแผนต่อยังไงกับ เอ่อ เด็กคนหนึ่งที่ต่อไปที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำขึ้นมาอีก
อืม ก็แสดงว่าพี่แคทมองในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ยังยอมรับในความเป็นตัวตนของเขา
มากกว่า ค่ะ
แม้ว่าความผิดพลาดนั้นอาจจะทำให้สถานภาพของเขาในสังคมนั้นเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ว่ามองในเชิงว่าถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาแน่ๆ แม้ว่าอาจจะต้องมีในส่วนขององค์ องค์กรองค์การต่างๆ ที่ต้องเข้ามารองรับบ้างในบางจุดในบางกรณีใช่ไหมครับ
ค่ะ